เราเคยสงสัยหรือไม่ว่านาฬิกาที่เราใช้กันอยู่นั้น มาจากที่ไหนแล้วมีที่มาอย่างไร เริ่มต้นนั้นคนไทยนำเข้ามาจากตรงไหน หรือคนไทยเป็นผู้ผลิตเอง คลิปนี้มาดูคำตอบกัน นาฬิกามาจากภาษาบาลีที่แปลว่ามะพร้าว ก็คือคำว่านาลิเกละ โดยเขาใช้กะลามะพร้าวมาลอยน้ำแล้วก็จับเวลา อย่างเช่นการใช้ในการชนไก่ ถ้านาฬิกาของกะลามะพร้าวนั้นจมลงก็แสดงว่าหมดไปหนึ่งยก ในอดีตมีการนำเข้านาฬิกามาตั้งแต่สมัยอยุธยาซึ่งเป็นการนำมาในสมัยพระนารายณ์มหาราชในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด โดยบรรณาธิการจากบองซิเออร์เรอมองหลุยที่สิบสี่ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ทางการทูตสู่คนไทยก็เรียกว่านาฬิกาฝรั่งหรือนาฬิกากล ถึงแม้ว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงรัตนโกสินทร์จะได้นำเข้านาฬิกามาแล้ว แต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมแพร่หลายในการใช้งาน ก็มีแต่ขุนนางชั้นสูงที่เริ่มใช้งานกัน แต่ในรัชกาลที่สี่ได้สร้างหอนาฬิกาขนาดใหญ่เป็นครั้งแรก ก็เป็นจุดเริ่มต้นของคนไทยที่มีนาฬิกาใช้กันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา